สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนาอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะพูดถึงเรื่องตัวยา ฆ่าหญ้าให้2ตัวนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ว่า ทำไม เราถึงฉีดกันไม่ตายนะครับ ในยา2ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้นะครับ ยาไกลโฟเซตนะครับ ฟังดีๆนะครับไกลโฟเซต นะครับ ยาตัวนี้ เป็นยาที่ฉีดแล้ว ใช้ระยะเวลา15วัน หญ้าถึงเริ่มมีอาการเหลืองตายนะครับ ยาตัวนี้ เมื่อมีอาการหญ้าเหลืองตาย15วันคุณจะต้องไม่ทำนา หรือไม่เพาะปลูกสิ่งของใดๆเลย15วันนะครับ ให้ไถ หลังจากหญ้าตาย15วันตากแดดตากดินไว้นะครับ ก็อัตราที่ใช้2ลิตร ต่อน้ำ200ลิตรครับ แกลลอนละประมาณ450บาทถึง500นะครับ ก็ไปเลือกหาเลือกซื้อเอา นะครับ ตัวต่อไปกูโฟซิเนต กูโฟนะครับต้องย้ำก่อนว่ากูโฟซิเนตอันนี้คือยาอะไร อันนี้คือยาที่พี่ฉีด ตรงไหนก็ตายตรงนั้น แล้วพี่ฉีดปุ๊บ พี่สามารถทำนา ต่อได้เลยโดยที่พี่ไม่จำเป็นต้องพักดินเหมือนยาไกลโฟเซต อธิบายชัดเจนนะครับ กูโฟซิเนต พี่ฉีดมันจะมีระยะออกฤทธิ์แล้วตายเนี่ยอยู่ประมาณ7วันนะครับมันจะเริ่มมีอาการเหลืองเหี่ยวหรือว่าเหลืองไหม้นะครับ7วัน จากนั้นพี่ก็ไถกบแล้วก็สามารถปลูกข้าวได้ทันที หลังจากที่พี่ รอให้หญ้าตายแล้วไถกบ มันไม่เหมือนไกลโฟเซตไกลโฟเซตพี่ฉีดไปแล้วปุ๊บ15วันหญ้าตายพี่ไถกบ แล้วพี่ก็ต้องทิ้งไว้อีก15ถึง20วัน พี่ถึงจะเริ่มทำการเพาะปลูกได้ ไม่งั้นข้าวพี่จะไม่ขึ้น ข้าวพวกพี่ จะตายนะครับ โอเคนะครับเข้าใจกับยาสองตัวนี้เนาะ มันมีการดูดซึมแบบลึก กับดูดซึมแบบเผาไหม้นะครับต่างกันนะดูดซึมแบบเผาไหม้ก็คือ พี่ฉีดลงไปปุ๊บโดนใบข้าวใบนี้ปั๊บ มันก็จะเผาไหม้ตั้งแต่ใบที่มันโดนไปจนถึง โคนต้นโคนรากตรงนี้ แค่นั้นครับจบแล้วเนี่ย ยากลูโฟซิเนต มันจะฆ่าแค่ต้น ขึ้นมายันสู่ใบแค่นั้น ส่วนไอ้ที่อยู่ใต้ล่างใต้รากใต้ดินหรือว่า พวกมีเง่ามีกอ มันจะตายไหมไม่ตายครับเดี๋ยวมันก็จะแตกเง่าแตกกอขึ้นมาอีก ฉะนั้น ยาตัวนี้ฆ่าเฉพาะสิ่งที่มันเห็น เหมือนตาเราเนี่ยครับตาเราเห็นสิ่งไหนยากลูโฟซิเนตก็ฆ่าในสิ่งที่เราเห็นแบบนั้น แต่ที่อยู่ใต้ดินหรือใต้เง่าหรือมีเง่ามีรากต้องไกลโฟเซต ไกลโฟเซต ฉีดปั๊บมันจะไม่มีอาการเผาไหม้ใดๆครับ ข้าวหรือหญ้าอะไรต่างๆมันจะเริ่มไหม้ยาวลงไปนะครับยาวลงไปจนถึง รากข้างล่างเลยครับเป็นเง่าเป็นโคนเลย ยิ่งปล่อยระยะเวลาให้มันดูดซึมนานก็ยิ่งตายนะครับ อันนี้เราเข้าใจสาร2ตัวแล้วเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกท่านเข้าใจต่ออีกทำไมเราถึงฉีดไม่ตายมาตามผมมาดูเลย เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องหญ้ากอแก้วให้ฟังแล้วกัน คุณเห็นหญ้าตลอดคันนานี้ไหมครับคุณดูนะหญ้าริมคันนายาวไปเลยนะครับ ยาใดๆในโลกนี้ก็แล้วแต่ นะครับ ไม่มีวันฉีดหญ้าริมคันนาหรือว่าหญ้าที่รกจัดตายครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับ คุณเห็นระดับผิวหญ้าไหมครับผิวหญ้าที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันหนา เมื่อระดับผิวหญ้าด้านบนมันหนา การที่พี่ฉีดยาลงไปเนี่ย มันก็จะถูกแต่ด้านบนเผาไหม้แต่ด้านบน แล้วก็ดูดซึมช้าๆลงไปจนถึง โคนรากช้า จนกว่ามันจะดูดซึมไปถึงรากข้างล่างได้เนี่ยหรือว่าหน่อเล็กๆจาวเล็กๆข้างล่างได้เนี่ย มันก็ หมดฤทธิ์ยาแล้วครับ เดี๋ยวอธิบายตรงพุ่มนี้ให้ดู นะครับ คุณเห็นลักษณะพุ่มตรงนี้ไหม นี่นะพุ่มตรงนี้ เรียกหญ้าหวายหรือหญ้ากอแก้วเนี่ยนะครับเรียกกอแก้ว นะครับคุณดูนะครับนี่คือพุ่มนี้ คุณฉีดยาไปปุ๊บเนี่ย มันโดนแค่นี้เองครับมันโดนแค่ผิวดินตรงผิวชั้นบนของหญ้าแค่นี้เอง แต่ส่วนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับหนาๆข้างล่างเนี่ยมันจะไม่โดนครับ เทคนิคการใช้สารเคมีกลูโฟซิเนตและไกลโฟเซตให้ได้ประโยชน์และได้ผล 100% 1. คุณต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด ตัดออกให้หมดเลยครับ ตัดออกแล้วฉีดให้โดนรากโดนโคน ให้มันถึงแก่นรากแก่นโคน เพราะระยะดูดซึมของหนึ่งพืชเนี่ยอธิบายก่อน ไม่ค่อยจะเข้าใจกันนะครับ นี่นะครับ คุณดูนะครับ ความยาวของต้นหญ้าหรือว่าต้นอะไรต่างๆเนี่ย มันมีระยะ ความยาวสูงใช่ไหมครับ ตอนคุณฉีดเนี่ยมันจะโดนแค่ปลายใบนะครับ ปลายใบถึงยอดมาถึงตรงกลาง แล้วคุณคิดว่าตั้งแต่ไอ้ปลายมือที่ผมจับเนี่ยยาวลงไปยันถึงรากถึงโคนมาเนี่ย มันจะดูดซึมถึงก่อนหมดฤทธิ์ยาไหม เข้าใจนะครับ ฉะนั้นเมื่อคุณฉีดยากลูโฟซิเนตหรือไกลโฟเซตเข้าไปในลักษณะหญ้าหนาขนาดนี้ มันไม่สามารถที่จะดูดซึมหรือว่าถึงรากถึงโคนได้ หรือว่าถ้ามันฉีดจี้ฉีดซ้ำเปลืองยาก็จริง มันถึงรากถึงโคนก็จริง แต่มันก็จะแตกขึ้นใหม่ กับการที่คุณ เอาเครื่องมาตัดเลยเนี่ยตัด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  ตัดนะครับ ตัดตรงเนี้ยตัดออกให้หมดเลย เอาเครื่องมาตัดนะครับ ตัดเสร็จ ให้มันเตี้ยล่าดินแบบนี้เลย ตัดให้มันเหลือผิวดินกับผิว หญ้าที่เราตัดแตกใหม่ เข้าใจนะเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมอ่ะ เมื่อเราตัด ให้มันเตี้ยต่ำลงดินปุ๊บ แล้วคุณก็รอให้หญ้าหน่ออ่อนหรือว่าหน่อเล็กๆเนี่ยแตกขึ้นมาใหม่ เมื่อมันแตกขึ้นมาใหม่ปั๊บคุณก็เอายาไกลโฟเซตหรือกลูโฟซิเนตมาฉีด เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมพูดลักษณะการทำลายการเข้าไปทำลายหรือลักษณะการทำไร่ทำนาแล้ว ยา2ตัวการทำแตกต่างกัน แต่การที่คุณจะฉีดให้มันตายหรือว่าใช้ยา2ตัวนี้ให้มีประสิทธิภาพ คือคุณต้องตัด หญ้าให้มันเตี้ย เลี่ยดินก่อนที่คุณ จะฉีดมันลงไป ไม่ใช่มาเห็นหญ้าอย่างนี้คุณก็ฉีดทับเข้าไปเลย ถามว่าฉีดทับได้ไหมก็ฉีดทับได้ แต่มันจะตายแค่ผิวบนชั้นแรก นะครับ แต่ผิวชั้นที่2ที่มันอยู่ชั้นดิน มันจะแตกเง่าเล็กขึ้นมา คุณก็ต้องฉีดซ้ำ แต่ถ้าคุณอยากรอบเดียวจบแล้วก็ไม่อยากเปลืองเงินเยอะ เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดก่อน ตัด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 ไถให้เหมือนผมแล้วเนี่ยตัดเลยครับ ตัดไถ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 ให้มันอยู่ระดับต่ำนะครับ แค่1คืบมือเราเนี่ย แล้วเสร็จแล้วไอ้หญ้าที่เราตัดมันจะเหี่ยว แล้วมันจะเริ่มมีหน่อใหม่ หรือว่าต้นหญ้าต้นใหม่แทงหน่อขึ้นมา ครับ นั่นแหละไอ้หน่อตรงนั้นแหละมันจะดูดซึมเก่ง แล้วเมื่อเราฉีดยาไปมันจะดูดซึมแล้วก็ตายหมดครับ แค่นี้เองรอบเดียวจบ นี่คือการทำลายหญ้าให้สูญพันธุ์หรือว่าศูนย์ไปเลยนะครับ ง่ายๆ ไม่ได้ยากนะครับ เนี่ย ก็เหมือนการล่อเหมือนกัน ลูกข้าวหรือว่าหญ้าที่ผม เอาน้ำใส่ไว้เนี่ยมันก็จะขึ้นหมดแล้วเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยจากวันที่เราถมวันนั้นเห็นไหม หญ้ามันก็ขึ้นหมดแล้ว นะครับทั้งหญ้าทั้งลูกข้าวเนี่ยขึ้นหมดแล้วเนี่ยนะครับแหกแผ่นดินขึ้นแบบเนี้ยเนี่ยอันนี้คือลูก อันนี้คือข้าวธรรมดาเรานะครับนี่คือแหกแผ่นดินขึ้นเลยนะครับ เนี่ย ผมถามก่อนว่า ถ้าคุณใช้ยากลูโฟซิเนต ฆ่าเนี่ยมันก็จะฆ่าตายเฉพาะแค่สิ่งที่คุณเห็นแต่สิ่งที่คุณอยู่ใต้ล่างดินเนี่ยหรือว่ารากเหง้าที่อยู่ใต้ล่างดินเนี่ย มันไม่ได้ตายนะครับ ฉะนั้นเมื่อมันไม่ได้ตาย มันก็ถึงได้กำจัดไม่หมด และไอ้ที่ฉีดแล้วไม่ยอมตาย มันแน่นคุณเข้าใจไหมว่ามันแตกขึ้นมาเนี่ยแน่นตอนพ่นยาเนี่ยมันลงไปไม่ถึงไง แล้วคุณจะไปไถเพื่อ กำจัดแล้วแบบคุณไม่ได้ฉีดนะคุณไถเลยเนี่ยคุณไถเนี่ยสมมติว่าคุณไถพลิกดินเลยเนี่ยคุณไถพลิกดินมาปุ๊บ และไอ้ดินที่มันพลิกปุ๊บมันก็หงายท้องไอ้ลูกหญ้าลูกข้าวที่ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วคิดว่ามันจะตายมันไม่ตายเดี๋ยวมันก็กระดกงัดขึ้นมาใหม่แล้วแต่กอเก่งขึ้นอีก นี่คือสิ่งที่พวกคุณไม่ได้จับไม่ได้คิดตามอ่ะมัน ผมจะอธิบายไงพวกคุณ คือจะทำอะไรก็ลวกไปหมดนะครับผมจะพูดอย่างเงี้ยลวกกันเหลือเกินนะครับ ยาฆ่าหญ้าฉีดไม่ตาย ก็คุณไม่ตัดให้มันต่ำคุณฉีดแต่สิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่อยู่ใต้ล่างเนี่ยคุณไม่เห็นยามันก็ฉีดไม่ตาย นะครับคุณไม่ได้เอาน้ำมาลาดนี่คุณไม่ได้อาบเอาน้ำมาอาบหญ้านี่ครับคุณแค่ฉีดให้มันเป็นละอองละอองมันก็ไปจับแค่ต้นหญ้านะครับ แล้วไอ้สิ่งสำคัญที่คุณใช้กันคุณต้องใส่จับใบเยอะๆนะครับอย่าไปงกอย่าไปหวงยาจับใบยาจับใบขวดละ20 บาทขวดละต้อง500 มิลลิลิตรคุณก็ใส่ไปสิ แล้วถ้าบอกว่ายาจับใบฟองเยอะใช่ไหมฟองเยอะคุณก็เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มมาใส่ดิถุงละ20 บาท คราวนี้คุณก็ฉีดเข้าไปสิหมดแล้วง่ายๆ ตอนผมทำคลิปไอ้เรื่องกำจัดหญ้าเป็นดงๆเป็นนาป่าเป็นภูเขาให้คุณดูพวกคุณก็ไม่ไปดูไม่ไปโฟกัส แล้วมาถามผมว่าเคยทำเคยฆ่าเคยกำจัดหรือเปล่า ก็เคยนะครับเคยกำจัดหมดแหละ กำจัดจนนาผมเนี่ยไม่มีหาหญ้าอะไรที่มันน่ากลัวหรอกครับไอ้ที่คุณบอกว่าคุณกลัวทุกอย่างอะหญ้า ผมก็มีหมดแหละทุกหญ้าแต่เผอิญมันสูญพันธุ์ไงมันไม่มีแล้วไงกำจัดจนมันไม่มีแล้วและเนี่ยก็กำลังเพาะใหม่เนี่ยเป็นเกาะๆอยู่เนี่ยคุณเห็นไหม ไอ้ถามว่าทำไมถึงไม่รีบกำจัดไม่กลัวกลัวหาอะไรเดี๋ยวก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดแล้วก็เอายามาฉีด แล้วมันก็หายออกจากนาผมไปเลย เมื่อก่อนกอแก้วเต็มไปหมดครับในนาในบ่อเนี่ยเต็มไปหมดแต่ใช้การกำจัดแบบนี้หมดครับสูญพันธุ์ ยาที่น่ากลัวที่สุดสำหรับตัวผมเองเลยนะครับคือหญ้าคา นะครับหญ้าที่มันลอยน้ำแล้วก็บาดคมๆไอ้นั่น ยังไม่มีวิธีกำจัด ขนาดตัดแล้วเอาไกลโฟเซตกลูโฟซิเนตไปฉีด เดือนเดียวก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ส่วนไอ้หญ้า กอแก้ว เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยกอแก้วพวกนี้เนี่ยไอ้กอแก้วแบบเนี้ยเนี่ยไอ้หญ้ากอแก้วแบบเนี้ยไอ้เนี่ยเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดริมคะนาออกแล้วก็ฉีดเก็บริมคะนาด้วยกลูโฟซิเนตหรือไกลโฟเซตก็ได้ฉีดสัก2รอบ ตายนะครับตายไม่เกิดเลย มันง่ายๆนะครับแล้วแต่เราจะทำหรือเปล่าไง นะครับ แล้วไอ้ทำบางคนก็ทำแบบลวกๆอ่ะทำแบบไม่ตั้งใจทำเหมือนทำให้รีบรีบรีบเสร็จแล้วตัวเองจะไปไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ย มันก็จะไม่สำเร็จหรอกในสิ่งที่ทำกันเนี่ย บางคนหญ้าหนาตึกเลยลูกข้าวหนาตึกเลย หญ้าข้าวดีดข้าวเด้งหนาตึกเลย แล้วก็เอายาไปฉีด แล้วมันถามผมว่าตายไหม มันจะไปตายหาได้ไงก็มันตายแต่ข้างบนน่ะข้างล่างผิวดินมันไม่ตายอ่ะ ทำไมเราไม่ตัดให้มันเหี้ยนมันเตียนก่อนล่ะหรือเราไม่ทำให้มันตายชั้นบนก่อนแล้วก็ไปฉีดซ้ำตายชั้นสองล่ะทำไมเราต้อง ปล่อย ฉีดครั้งเดียวแล้วจบเลยมันไม่มีหรอกครับยาที่ฉีดครั้งเดียวแม้แต่ไล่อ้อยไล่มันเนี่ยเขายังฉีดต้อง 2-3 รอบซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะอะไรเพราะว่ามันตายแค่ชั้นแรกเหมือนที่เขาบอกว่าหญ้าหนาก็เปลืองยาเปลืองคืออะไรฉีดบ่อย มันฉีดผิวแรกก็คือฉีดแค่ชั้นดินผิวแรกตายแล้วก็มาฉีดชั้นที่สอง เข้าใจไหมครับตามลำดับคุณต้องเข้าใจตรงนี้ โอ้โหผมก็พูดแล้วผมก็อยากจะอธิบายให้เข้าใจนะครับว่า ผมก็อยากมีนะไอ้หญ้าแบบพวกคุณนะ เดี๋ยวคุณรอคลิปข้าวดีดผมแล้วกันเดี๋ยวดูแล้วกันว่ามันจะหมดไหม ไม่หมดมันก็น้อยแหละผมบอกเลยว่าไม่หมดก็น้อยแต่ถ้าขอเวลาทำสัก3 ปีอะหมดนะครับยังไงก็หมด หมดโดยการทำแห้งด้วยไม่ได้ทำน้ำตมนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็คงได้ความรู้เกี่ยวกับยา2ตัวนะครับไกลโฟเซตกับกลูโฟซิเนตนะครับการใช้ระยะเวลา การเพาะปลูกแตกต่างกันนะครับแล้วการฉีดหญ้าตายไม่ตายขึ้นอยู่กับที่ว่าหญ้ามันหนาหรือบางนะครับ โฟกัสให้ถูกด้วยนะครับไปก่อนครับ